เมื่อวานถ่ายรูปมาส่งมาอยู่
ไอ เขาไปเก็บที่สวนเหรอ
เออเขาไปเก็บหน้าบ้านเขา
อุ้ยทุกคน ไอพาพี่โหน่งมาตลาดนัดที่วอแบ นี่ที่ไออยากกินอ่ะ ไอบอกว่าอยากกินไอ้นี้ป้าโหน่ง สตรอเบอรี่สด
เดี๋ยวขาจะกลับแล้ว
ๆใช่เดี๋ยวเราค่อยซื้อตอนที่เราจะขึ้นรถที่ไอเนิร์ดจะมารับเรา
ซื้อไหม เนาะ
หรือเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยซื้อเดี๋ยวเราเดินดูก่อน
โอเค เออใช่
ไอจะเอาไอรู้ว่าไอจะเอาอะไรไอจะเอาเชอร์รี่ ไอจะซื้
ตลาดยังไม่วายใช่ไหม
อย่างไม่อยู่ถึงเที่ยงถึงบ่าย โอเค นี่ไอว่าร้าน นี้ร้านพี่คนไทยเปล่าวะ นี่ร้านนี้แน่ๆเลย เออ ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่
ขายฝรั่ง
คนขายฝรั่ง นี่คนไทยขายเห็ดป้านง เข้าไปเนี่ย
อืม
ดูพี่โหน่งนะ เต็มที่อีกแล้ว หมวกเอ่ยกระโปรงเอ่ย แบบคุณนายมากเลย
ให้คุณย่า
ทุกคนบลูเบอรี่ สวยๆ ทั้งนั้นเลย อันนี้lingonberry อันนี้ราสเบอรี่ อันนี้เห็ด kantarell แล้วก็มีเห็ดผึ้งหวาน แต่ผึ้งหวานเรา ไม่ซื้อเพราะเรามีแล้ว <laughs> โอ้ยทุกคน ผักอีตู่คืองามกระดอกกระเดียแท้ อันนี้ร้านคนไทยเดี๋ยวจากเขาเจ้าขายเห็ด
450 Du kan
อ๋อ อันไหนคะป้า
โดอกสวย
สวยมากเห็ด อันนี้คือเห็ดเหลือง เห็ดเหลือง ไอก็ต้อง ไอจะไปหาเก็บเห็ดเหลืองให้ได้ป้าโหน่ง
โอเค
ไอจะไปหาเก็บให้ได้ โดยที่ป้าโหน่งบอกว่าทำไมไม่ซื้อไปฝากย่าเลยบอกว่า ซื้อมันซื้อที่ไหนก็ได้เนาะ แต่เก็บไปให้เนี่ยมันจะมีคุณค่า เจ
นาเพกะ Hejsan.
อแล้วยายน้อย <laughs> พี่ใจบอกว่าจะมาหาพวกไออยู่ร้านยายน้อยเพิ่นว่า เอาเฮากับยืนรอๆแหละๆแถวนี้แหละพี่ใจสิมาอยู่ โอ้ยสะออนทุกคน สตรอเบอรี่
Hejsan.
แพ็ค ละ
Hej hej, vill ni ha hjälp?
60 โครน แล้วก็อันนี้น้ำพริกพี่โหนง เราไป
Pratade.
หุยพี่โหนงไอลืมแช่ข้าวเหนียว
Det är samma pris, tror jag.
ไม่เป็นไร กินกับข้าวสวยก็อร่อย พี่โหน่งนะคะ อยากจ่ายมากก็เลยให้นางจ่ายไปแล้ว100
Och
<laughs>
Jocke ni pratade också.
แล้วอุ้ยมีดอกไม้ ชอบตัวนี้พี่โหน่งแต่ไอว่าตัวนี้กวางเขากินนะไอเคยซื้อไปปลูกหน้าบ้านปีที่แล้วเขาก็มากัดกินเรื่อยๆ
อืม
ตื่นเช้ามามันก็จะหายไปเรื่อยๆ ใช่ ดอกมันอะ โอ้ย ดอกไม้สวยๆ ทุกคน นี่ ราคาถูกด้วยเนาะ อันนี้อย่างตัวนี้กระถาง59สองอันก็100 เนี่ยสวย เออสวย นี่ ดอกดาวเรืองก็มีค่ะ มีหลายสีเลย สีส้ม สีเหลือง แล้วก็หลากสี ตัวนี้น่าจะเป็นพวก succulent ค่ะ ตัวเนี้ย succulent ไม้อวบน้ำทั้งหลาย 3 ต้น 100โอ้โห ราคาดีมากเลยอ่ะ
อืม
ใช่แล้ว เอ๊ะแล้วนี่มันดอกอะไรนะ ลืมชื่อ อันนี้ดอกอะไรพี่หน่งรู้ไหม
ไม่รู้
พี่หน่งรู้อะไรบ้างเนี่ย บอกมา
ฮะ
รู้อะไรบ้าง
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง โอเค จบ <laughs> โอ้ยมนุษย์ยาย อันนี้ก็สวยค่ะ เป็นสีแบบ ตัวนี้มันเหมือนพวกกุหลาบหินนะทุกคน นี่ เหมือนดอกกุหลาบหินหรือเปล่า เออ เนาะ สวยมากเนี่ย อุ้ยทุกคนมันเหมือนของปลอมอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แต่มันเป็นของจริงนะ เนี่ยค่ะ พวกใบสีๆนี่อีก โอ้ยชอบ สวยงามมากเลย ไอ้ตัวนี้มันจะเหมาะกับฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะคะ มันอยู่ได้นานอยู่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเห็ดรูปอะไรหน่อยนะ
อันนี้ป้ายเขากลับไหมอ่ะ เอาดึงป้ายลงป้าย
อ๋อเหรอ เจอคนไทยอีกแล้ว
เอาสิบ่ได้ตีลังกาอ่านซะติด้านนั้นมันเป็นอย่างล่ะ
คนไทยขายเห็ด คนไทยมีแต่คนสวยๆอะเมืองเนี้ย เมืองวอแบเนี่ยผู้หญิงสวยเยอะมาก ผู้หญิงไทยสวยมารวมกันอยู่ที่นี่นะคะ
จะ
ดูสิคะมาดามของหนูค่ะมาดาม
ประชดหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ได้ประชดสวยจริงๆ
มาดามไม่ชอบแดด
มาดามใจ
อืม
มาจาก
โอ้ยสมพรปากนะอีหล่า
ร้อยเอ็ด กับมาดามโหน่งมาจากเพชรบูรณ์เขามาเจอกันนะคะ ทุกคนเขาอายุต่างกัน1 ปี โอเค bye bye <laughs>
เฮ้ยบอก
อันนี้แม่ค่ะ เมืองอุดรพะว่า
อยากเป็นอยากเป็นไก่
โอ้ยขอนแก่นโอ้ยลืมโอ้ย
ขอน
นั่นแหละอยากเป็นไก่
แก่นติจ้ะ
ขอนแก่นขอนแก่น
อันนี้สานเองเป็นบ่จากตะกร้าจักบาทจ้ะเนี่ย
ภาษาเองเพิ่นน่ะ
อันบ่แม่นบาทจ้ะโคน
โคนนั่นละจ้ะนั่นละจ้ะจัก
ถามให้มันถือเด้อ
แล้วแต่
ราคาเท่าใดจ้ะ
ราคาบางที่ก็200กว่า
บางที่ก็200
จ้ะ200กว่าแล้วแต่อูลิกาพรีเซ
อ๋อ
แมน
อุ้ยสวยพี
เนี่ยเว้าถือ่ขอกินบ่ที
เอาสีอะไร ถ้าหนูจะซื้อพี่ว่าสีอะไรสวย
คุณอยู่ตั้งไต่ผู้ไหนแต่ล่างงาม
พูดอยู่ข้างล่างพูด
โอ้ทั้งไต่กับมี่ทั้งไต่
แม่นมัด
พูนไต่
กับมี่
อันนี้แห้งสีสวย
พูนไต่พี่บ่มีแต่ของแม่ค้า
อันนี้สีสวย อันนี้ของแม่กะ
อ๋อ แต่ว่าสีน้ำเงินนี่สวยมากเลย
เออโอ้น้ำเงินก็น้ำเงินก็ขายอยู่
รู้สึกว่ามัน เป็น neutral ดีนะพี่เนาะ neutral
ขายเบิดเลย
พี่ซื้อไปอันแล้วพี่หิวไปที่ทำงาน พี่ขายให้แกจะมาจักหน่วย
เออสวย เหรอ
อันนั้นซุ่มนั่งพยาบาลซุ่มถาม
เดี๋ยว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 
คุณ
สีย่าง
บอกหลายมันหาย
อันนี้สีนี้สวยไหม
แค่ติกรุนะ
สวยสวย
จะได้ลองดู
อ่าสีสุภาพดี
เพราะว่าสีนี้มันจะใช้ได้แบบทั่วๆไป
อ่าใช้ได้ทุกงาน
ใช่ป่ะ
ใช่
ใหญ่ด้วยเนาะ
งาม
ใส่ไปเก็บเห็ดได้ไหมไปใส่เห็ด
<laughs> ได้
ใส่กางเกง
อืม
ไปอย่างมันสิบ่ได้
ในไปลงอาบน้ำอะไรบิกินี่
อื
สวยไหมคะ
มไปโพสท่าสวย
สวยมากเลย เฮ้ย What a feel
มีอีกอันนึงเป็นลุยอีหลีเลย
หลุยอีหลี
ว่าลุยลุยสีอีลุยแต่ว่ามันกระตาปลอมอยู่
พี่โหน่ง หลุย อันนี้สีชมพูนี่จะเหมาะกับพอดีใส่กล่องข้าวไปทำงาน
แมน
ตัวนี้ก็
ๆอ่า ไว้ใส่ของ
เดินเดินเดินแบบไปในเมืองได้เลยตัวนี้
ตลาดตลาด
สบายมากตลาดนัดผัก
อืม
สะพายไปในเมืองได้เลย
ซื้อกับเขาวกับน้ำใส่
อืม
หูไปในเมืองก็ได้
เอาไปป้าก็ได้
อันนี้ก็
อันนี้
เห็ดหลุยส์วิตตอง
ใส่กับข้าวไปทำงาน ตัวนี้ก็
อันลูกสาวพี่เพิ่นซื้อหน่วยใหญ่จังซี่แหละแต่ว่าอันหน้าเพิ่นสารอันแนวมัดปากให้เพิ่นนำ
อ๋อ
อืม เพิ่นเฮ็ดเป็นกระดุมติดให้นำเพิ่น
โอ้ความคิดดีอ่ะ
อืม
โอเคป้าหนง
สอนไปเลยสามใบ
มันกระสิบโอเวอร์หลายนะหลายบาทอยู่ได้พี่หนงเอ้ย
อืม อืม
เป็นศีลก่อน
อันคือว่าเอาหมากยืดกูบานะไว้ข้างในแล้วเอาปลาแดกไว้ข้างเทิง
นั่นละให้มันได้จังซั่นละ
เพื่อเจะคล้าของเออมันสิเป็นศีลก่อนนะนะ
ผู้ใดล่ะขายปลาแดก
อันพี่
ได้หน่อย
อันอหย่างนะ
ยายหน่อยเรามาขายผู้ใดขายบ่อยากก็ได้เกี่ยวบอก
เดี๋ยวพี่หน่อยเนาะ
ไอ้น้อยน้อย
เพิ่นเป็น
พี่หน่อยบ่เคยใหญ่จักเที่ยน่ะบ่
เออ
มีแต่ผู้หน่อย
พี่บ่เคยใหญ่
ไอ้น้อยบ่ใหญ่เกิน
จ้ะ
บรถให้จักบาทสิจ๊ะ
เจ้าต่อเบิ่งดูว่าข่อยสิว่าจังได ต่อจักบาท
ต่อทำไม
ให้พี่ต่อให้
เออต่อเอาเอง
อ๋อเอาผู้ซื้อนี่ละต่อ
เออกับผู้ซื้อก็น่าต่อเองไหม
เอ้า พี่โหน่งโทรศัพท์ไอไปไหนโอ้อยู่นั่น
โอ้ยเนาะ
กูหลอกนายหมอลำขนาดนี้
อย่ามาว่า
ไอจะชวิชพี่โหน่งขอโทรศัพท์หน่อยไอจะ
ตอนนี้นะคะพี่ใจก็ชวนไอกับพี่โหน่งนะคะ ไปดื่มกาแฟที่ร้านร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านที่พี่ใจชอบมากๆเลย แล้วก็อยากจะพาเราไปชิมขนมแล้วก็กาแฟที่ร้านนั้นด้วยค่ะ
สามสาวรวมกันแล้วเกิน150นะคะ
โอ้แน่นอน
อายุ
แน่นอนขนาดของพี่ก็เลยครึ่งมาแล้ว
ใช่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่ใจจะพาไปกินกาแฟค่ะทุกคน พี่ใจเหมือนมาเฟียในเมืองนี้เลยนะทุกคนรู้จักทุกคน
อุ้ยเบาบาปนอสู เบาบาป
แล้วไอได้กระเป๋ามานี่ พี่ใจบอกให้ต่อเยอะๆไอก็ต่อ ได้จริงๆ
ได้จริงเอ้าไอ้น่าเคยใจดีกระโดด
จาก 260อ่ะเหลือ 200
เราเลี้ยวไปทางนี้เราเลี้ยวไปทางนี้
พี่นาขายให้200นะคะ
260ใช่ไหม
พี่นาจะไอจ่ายพี่นา200
ใช่แต่ก็จริงๆแล้วก็ขาย 260
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันค่ะ ให้มาเฟียนำทางนะคะ
ไม่ต่างกู หาเถียงกับเจ้าเห็นหนักโอ้เขาย้ายมาเฟียดิตัวนี้แหม่
เรามาร้านกาแฟค่ะ เข้ามาที่ตรอกหนึ่งนะคะ พี่ใจพามา เป็นร้านกาแฟเก่าแก่นะคะ เอ้ยสวยอ่ะจริงนะคะ อุ้ยร้านน่ารักมากพี่ใจ
เขาจะมีโรงงานทำเองไง
ทำเองใช่ไหม
อืม
เหมาะกับพี่มากเลยร้านนี้พี่ต้องมาบ่อยๆเหมาะกับพี่
พี่ชอบมาโรงงาน
<laughs> เหมาะกับหนูด้วยหนูชอบกินกาแฟ อุ้ยทุกคนตกแต่งร้านน่ารักมากเลยข้างใน พี่ใจเราย้ายเข้ามานั่งข้างในก็ได้
มันร้อน
มันร้อนเหรอ
เออ
ของอาจจะเป็นชีสเค้กของพี่จะเป็นอะไรนะ
Toscakaka toska
Toscakaka Toscakaka เราทำเป็นอยู่นะ แต่เราไม่ได้ทำนานแล้ว อันนี้ก็จะเป็น
ไอ
ของพี่โหน่งเป็นอะไรวะไอ้ลืม เป็น
เป็นค็อกเทลเขาเอิ้นอิหยังก่อ โอ้ยลืมชื่อมัน
<laughs> ขยะดอกเนาะ
มันชื่อคือฝรั่งอัน คือของไอ้ฝรั่งเศสฝรั่งเศสจักหน่อยน่ะ
มัน อะไรประมาณนั้นแหละค่ะ นิ่มๆ ป้ากินได้ เดี๋ยวคาปูชิโน่มาทีหลังนะคะป้า
กินได้แต่นิ่มแต่นิ่ม
ร้านกาแฟร้านนี้นะคะ เป็นร้านเก่าแก่ในเมืองนี้นะคะ กาแฟหอมอร่อย เข้มข้น ส่วนขนมนั้นเขาทำเองทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ วันนี้ขอขอบคุณพี่ใจมากๆนะคะ เป็นเจ้ามือนะคะ อร่อยจัง ตังอยู่ครบค่ะ และสถานีต่อไปนะคะก็คือฟาร์มแกะค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังขับรถไปฟาร์มแกะกันค่ะ
สวยเนาะ
ซึ่งเมืองนี้จะอยู่ห่างจากเมืองวอร์แบร์ขับรถไปไม่เกิน 30 นาทีค่ะทุกคน
เฮ้ย
ชื่อฟาร์มก็จะออกเสียงยากนิดนึงนะคะ ชื่อว่าเอสเตอร์
ใช่ แต่มันเป็นภาษาสวีดิชไง
ในฟาร์มนี้นะคะเขาก็จะมีร้านขายของ souvenir ต่างๆนะคะ ที่เป็น symbol ของแกะนะคะของฟาร์มนี้นะคะ แล้วก็จะมี coffee shop ด้วยนะ แต่ว่าไอ้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมานะคะ ในทริปนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปมา แล้วก็จะมีร้านขายผลิตภัณฑ์จากเนื้อแกะด้วยค่ะ
ซื้อไปฝากหลาน ไปฝากน้องนุชไหม ส่วนไอ้นั้นก็จะชอบพวก แก้วเกิลอะไรอย่างเงี้ยไอจะชอบมาก ไปไหนก็จะซื้อแก้วพี่หนง
อืม
ซื้อแบบถ้วยกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยอันนี้น่ารักพี่หนง
อืม
อันนี้น่ารัก ตัวนี้มันเป็นหมานั่งหมานั่ง <laughs> พูดภาษาอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นให้เด็กนั่งอ่ะทุกคนมันเดี๋ยวนะราคา ไอขอดูราคาก่อน ราคา2,300 2,350ค่ะ สวยค่ะ นี่ เออ ของ souvenir เฮ้ย <laughs> อันนี้จะเป็นที่ รองก้นหม้อ อันนี้ก็จะเป็นไหมพรมที่ทำจากขนสัตว์นะคะ น่าจะเป็นขนแกะ
และเดี๋ยวเราจะนั่งรถรางนะคะ ไปชมฟาร์มแกะด้านในค่ะ
พี่โหน่งจะ
และตอนนี้พี่โหน่งก็พร้อมแล้วค่ะ
ไปชมฟาร์มแกะใช่ไหม
พร้อมจะขึ้นรถรางแล้วค่ะ
Jag koll på det i alla fall.
ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะคะ
Inte det här.
ไกด์เขาก็จะมีการ สาธยายบรรยายถึงเรื่องการปฏิบัติตัวระหว่างการชมฟาร์ม แล้วก็แนะนำตัวเล็กน้อยนะคะ
Stängselstolpe som tyvärr har hänt.
ฟาร์มนี้นะคะเขาจะเลี้ยงแกะเป็นหลักเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีวัวด้วยนะคะ พื้นที่นะคะก็พื้นที่ของฟาร์มนี้จะประมาณ 150 เฮกเตอร์ค่ะ เขาบอกว่า 1 เฮกเตอร์นี่ก็จะประมาณ 10,000 ตารางเมตรนะคะทุกคน
Tjur från ett par. Det verkar de har samlat sig lite bättre, men jag hoppas att de kommer igen.
การพาพี่โหน่งมาชมฟาร์มครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วเรื่องแกะก็อีกส่วนหนึ่งเขาก็น่ารักดีนะคะ แต่ใดๆแล้วเนี่ยคือไอชอบอากาศวันนี้มากๆ ชอบบรรยากาศมากๆเลยค่ะ
ต้องมีเห็ดแน่ๆเลยพี่โหน่ง ก็ เป็นพื้นที่ของ
Min högra sida så kan vi då skymta något svart som står där.
ฟาร์มเขาค่ะ
Det är tjuren Knut som då tyvärr fick gå i pension i år för han skötte sig inte riktigt. Så hans uppgifter var så att därför har den nya tjuren tagit plats.
นี่ไงพี่โหน่งมาแล้วมาแล้ว ให้หลานดูตรงเนี้ย พี่โหน่งต้อง ซูมพี่โหน่ง
Och han går här med sina nya kompisar.
ต้องซูมเข้าไป ซูมเข้าไปถ้างั้นมันไม่เห็นไง
Här har vi då som sagt en del av gårdens lamm.
ว้าว มันเยอะมาก
Som ni ser här så är det då jättegrönt och fint och lummigt i miljön. Så såg det inte alls ut här för en månad sedan då när torkan var som värst. Då var här helt gult. Och som då tyvärr har gjort att en del av det gräs som skulle ha skördat för vinterfoder fick användas som bete istället.
เออใช่ เพราะว่ามันเป็นรถแบบนี้ไง เออโอ้ย
Bra övning.
เยอะมากเลย อ่ะก็ต้อง โอ้โหแบบสุดลูกหูลูกตาก็มีแต่แพะ แกะ เอาแกะหรือแพะนะป้าโหน่ง แพะเหรอ <laughs> แกะ โอ้ยอายุจะ60แล้ว คนหนึ่งคนหนึ่งก็จะ50ยังไม่รู้ว่าแพะหรือแกะ อุ้ยอุ้ยทุกคน เอ้าอันเดิร์ดบังหนูอีก
Förlåt.
Som ni märker då så får man vara lite försiktig när man går ut så inte man får sig en menisken går i sig.
โอ้ย Han kommer hit. Han kommer hit.
Det kan nämligen vara så här att jag kör en bit in och så ser jag när någon annan börjar dra igång det. Då får man stanna fort. Då kommer de från alla håll.
Hejsan, hejsan.
Så att
เออ อยากไปด้วย อยากไปด้วย เอามันไม่ยอมออกพี่โหน่งนั่นน่ะน่ะ ยังไง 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 ไม่ยอมไป โอ้ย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  แต่ไม่น่าจะมีปัญหา ให้ดู
att de ligger i grupp.
นอนหน้าขาว
Så att jag stannar precis vid, och det är första gången han kommer till vara med i detta spektakel. Han ligger här och sover.
โอ้โห วัวอะไรเนี่ยทำไมขนเยอะ แล้วก็
En stor gräsklippare eller vallputs som det heter och slår ner gräset. Så får det då ligga som gröngödsel det som är kvar. Då får så mycket möjligt att få naturen till att hjälpa till istället. Och 100.
หลังจากที่ชมฟาร์มเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่บ้านของพ่อแม่พี่ขุนค่ะ มาทานกาแฟทานขนมกันนะคะ หลังจากนั้นก็ลาท่านแล้วก็ไปเดินชมทะเลค่ะ
คาโมไมล์จ้ะ ใช่ คาโมไมล์ คาโมไมล์เนี่ย ตรงเกสรเขาเนี่ยมันจะนูนขึ้นอย่างนี้ค่ะ นี่คือดอกคาโมไมล์ที่เขาเอาไปทำชานะคะ ใช่ แต่ว่าไอเคยเก็บไปแล้ว อันเดิร์เขาแพ้ค่ะ เขาจาม เอาไปทำชาให้แกกิน พอดื่มชาเสร็จแกจามตลอดเลย นี่คือ คาโมไมล์ทุกคน ทุกคน เราพาพี่โหน่งมาดูทะเลนะคะ มาดูทะเลหมอกแบ้ดิ พี่โหน่งเดินไปที่รถแล้ว <laughs> มัวแต่คุยกันไม่ได้ถ่ายคลิปเลยทุกคนจ๋าเลยถ่ายวิวทะเลมาให้ดู จึง 6 โมงเย็นค่ะทุกคนตะวันอยู่ตรงนู้น <laughs>